แต่มันขายได้เจ็ดแปดหมื่นไปถึงแตะเป็นแสน ทำไมมันทำงั้นครับ
มีความเชื่อมั่นในแบรนด์
เออแบรนด์ของ Balenciaga โอเคมันเก่านะครับ มันเป็นแบรนด์เกือบเกือบร้อยปีนะครับ แต่ว่าแบรนด์เก่าหลายแบรนด์ก็เจ๊งไปไม่เป็นท่าใช่ไหมครับ มันมีการพัฒนานะครับ มีการคิดหาลูกค้าว่าคนคนที่ชอบของแปลก ชอบของแพงมากยอมทุ่มนะครับ ซื้อกระเป๋าราคาได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันคิดดูแล้วกันนะครับ ก็มึงไม่ถูกเลยนะครับ มันก็มีเราจะว่าเขาเป็นคนบ้า มันก็เหมือนจะบ้านะ ไม่รู้จะซื้อถุงแบบนี้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนทำไม แต่มันมีอยู่นะครับ มันมีอยู่ แล้วมันไม่ได้มีทั่วไป มันมีพิเศษมุมต่างๆของโลกเฉพาะแต่ว่าจากต้นทุนที่เราเป็นถุงธรรมดาที่มาที่เราใช้ทุกวันคุ้นชินทุกวันนะครับ
เฉพาะ ค่ะ
ถ้าเราคิดดีๆแล้วนี่เนี่ยเราเอาอัตลักษณ์ที่เรามีนะครับ ไม่จะเป็นสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ยไป คิดสร้างสรรค์แบรนด์อย่างดีได้และใช้วัสดุที่ดี แล้วก็จัดวางมันอย่างดีเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มได้ เรียกว่าเป็นร้อยเท่านะครับ เป็นร้อยเท่า อันถัดภาพถัดมานะครับ ผมจะเอาภาพที่ทำให้คนเชียงรายทุกคนเนี่ยแค้นฝรั่ง อันนี้นะครับ น้ำหอมนี้ของคริสเตียนดิออร์นะครับ ขายดีมากมาจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ น้ำหอมชาดอ น้ำหอมฝรั่งมันขวดเท่าไหร่ครับ ขวดใหญ่ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน นะครับ มันก็ไม่ถูกเลย ร้อย มิลลิลิตร อะไรแบบนี้นะครับ ใครช่วยตอบทีเดาที เขาเอาดีไซน์ขวดนี้มาจากไหนครับ ชาวเชียงรายตอบที มันมาจากเชียงราย
มันน้ำต้น
ใครนะ น้ำเต้า เกือบถูกแต่ไม่ <laughs> เกือบถูกอยู่ แต่มันมาจากแถวๆเนี้ยฝรั่งมันเอาไปทำกำไรเป็นหมื่นล้านแล้วนะ มันมาจากแถวๆบ้านเราเนี่ยนะครับ น้ำเต้ามีมีคนอื่นว่าอย่างอื่นไหมครับ ฟักทอง
ใครมุก
โอเคตื่นเต้นเนาะ เฉลย
กะเลียง
นะครับ เลยบ้านเราไปหน่อยเดียวเองก็มีนะ ความโบราณเขาเรียกอีก้อปะ กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ คือเขาสิ่งที่เรามองว่าตลกแปลกไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราแบบว่าไม่ไม่ค่อยได้ให้ค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือเอามองไปเป็นสินค้าเป็นการท่องเที่ยวเชิงแปลกของแปลกมากกว่ามาดูของแปลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาเห็นความงามสิ่งในสิ่งที่เราคิดว่าแปลกนะครับ แล้วก็เอาไปจัดการทางการตลาดได้นะครับ
อิสราเอล
ก็เอาไปขายเอาไปออกแบบให้ดีสวยงามนะครับ แล้วน้ำหอมมันก็เป็นน้ำหอมกลิ่น อุ้ยไปไหนละมรกต ไปไหนละกะเหรี่ยงคอยาว นะครับ ก็สิ่งที่เราอาจจะเดินผ่านทุกวันนะครับ
เออเหมือน
อาจจะกินอยู่ทุกวัน
แม่มองไม่เห็น
อาจจะอยู่แถวบ้านอยู่ข้างบ้านนะครับ แต่ว่าเราแค่ไม่ได้เอามันมาเอามันมาออกแบบนะครับ แล้วก็รู้ว่าลูกค้าที่อาจจะชื่นชอบมันมากๆเนี่ยก็มีนะครับ แล้วจากเราขายของได้หลักสิบบาทร้อยบาท ของบางอย่างก็มีมูลค่าขึ้นมาได้มากๆนะครับตอนแรกก็ ไม่ได้คนตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่าน้ำหอมนี้จะทำเงินมากนะครับคิดว่าเออก็คงจะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปปรากฏว่ามันก็เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างขายดียั่งยืนมากกลิ่น Oriental Oriental คล้ายๆแบบกลิ่นกระดังงาอะไรแบบนี้นะครับ เห็นแม่ซื้อมาก็เลยขอดมแป๊บหนึ่งก็จริงๆอ่านแล้วประวัติอ๋อมันมีการประวัติการออกแบบมันมาจากกะเหรี่ยงคอยาวนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปบ้านดูมีอะไรสวยๆมีอะไรแบบเป็นแรงบันดาลใจเอามาออกแบบแพคเกจจิ้ง ทีนี้เรื่องบรรจุภัณฑ์ก็สำคัญไม่ทราบว่าอาจารย์นายกับอาจารย์อาร์ตเมื่อเช้าแกกล่าวถึงไปบ้างหรือยังนะครับแต่ว่าก็ดูอีกนิดๆแล้วกันนะครับ บรรจุภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับส้ม มันทำไปทำไมครับ
รักโลก
รักโลกย่อยสลายได้นะครับ
ดูน่าสนใจ
ดูน่าสนใจนะครับสวยงามนะครับตลกนิดๆเก๋มากนะครับคนที่ชอบดีไซน์หรือเด็กๆใช่ไหมครับก็ชอบคือแบบว่าซื้อส้มเฉยๆวางอยู่
เก๋ไก๋
สี่ห้า ลูกทุกคนเกิดมาเคยเห็นแต่เอาส้ม สี่ห้า ลูกนั้นมาใส่ นะครับแพคเกจจิ้งแบบนี้นะครับบรรจุภัณฑ์แบบนี้เออก็มีความน่าสนใจเพิ่มยอดขายได้ด้วย นะครับเพราะเราสามารถจะซื้อทีละสี่ทีละห้านะครับ เช่นเดียวกับกาแฟ อันนี้ทุกของผมเลยสมัยก่อนนายแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ที่สตาร์บัค ตอนเราเด็กๆนายก็ใช้ไปซื้อกาแฟบอกอ้ายไปซื้อกาแฟมาสิเอามาห้าแก้วสิบแก้วแล้วก็โอ้จะแบกยังไงจะแบกยังไง เนี่ยเพิ่งจะมีสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่มีที่หิ้วกาแฟนะครับที่มันเราสามารถจะยกมันไปได้ครั้งละเยอะๆนะครับคือมากกว่าหนึ่งก็ยังดีแหละสามสี่ห้าหกก็ยังดีแหละก็คือเพิ่มยอดขายได้ถ้ากาแฟแก้วละห้าสิบบาทนะครับคูณหกเข้าไปเลยแบบนี้มันก็ หกห้าสามสิบสามร้อยบาทแล้วนะครับมันก็เยอะมันก็เยอะมากนะครับเพียงแค่เพียงแค่เพิ่มแพคเกจจิ้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ หรืออันนี้ของโปรดของคนหลายคนเรา นะครับ ออกแบบยังไงเอ่ยที่จะให้รู้สึกว่าอันนี้เขาเรียกว่าการออกแบบระดับใต้จิตใต้สำนึกเลยนะครับคือคนซื้อเนี่ยจะรู้สึกว่ามันคือเถาองุ่น นะครับเวลาเอาเสาไม้ขึ้นมาแล้วก็พลิกคว่ำนะครับแล้วมันจะมีลักษณะเหมือนเถาองุ่นทำให้รู้สึกว่าเพราะเหล้าหลายอย่างเนี่ยโดยมากมาจากองุ่นใช่ไหมครับ เออแล้วก็จะต้องมีสัญลักษณ์ที่มันบอกให้เห็นว่ามันควรจะตั้งอยู่ยังไงมันถึงจะน่าสนใจ นะครับ มีอะไรอีก แพคเกจจิ้ง หรืออย่างเงี้ยครับเป็นร้านอาหารชื่อร้านส้มโอ ครับผมยังไม่เคยไปเองแต่เห็นอืมน่าสนใจดีสมมุติเราบอกว่าชื่อร้านขายส้มโอรู้สึกตรงเวียงแก่นเขามีส้มโอเยอะเนาะเออตรงนี้ใช่ไหมครับส้มโอ ร้านส้มโอควรจะผ้าปูโต๊ะสี ส้มโอผ้าม่านสีส้มโอที่นั่งสีส้มโอจานชานช้อนส้อมเข้ากันหมดอะไรกันหมดนะครับก็คือความสำคัญของสีนี้เนี่ยที่เราเอ่อยิ่งเป็นสีเดียวกันเป็นสีโทนเดียวกันเนี่ยความเข้มแข็งของแบรนด์มันก็จะมากนะครับมันก็จะมีความคนรับรู้ได้ได้ง่ายนะครับ ไข่ปลาคาเวียร์นู่นนี่นั่น อะไรอีก หรืออย่าง อันนี้ครับลุงหนวด